เกียรติจากท่านท้องถิ่นอำเภอเมืองนะครับ ได้มาชื่นชมมาดูผลงานจากพี่ๆน้องทหาร นักรบพัฒนาสีน้ำเงินนบค22เรานะครับ ที่เข้ามาในพื้นที่ตำบลโพตากโดยท่านนายกสมคิดลังกา และก็ท่านกำนันพานุนันตะนะครับท่านเลขามาดูพื้นที่ว่าถนนดีขนาดไหนพี่น้องคน สุดยอดขนาดไหนถนนเส้นนี้เพื่อพัฒนาไปสู่อินโดจีนครับการตลาดการนำผลผลิตออกสู่ท้องตลาดของพี่น้องชาวตำบลโพตากครับท่านครับ ครับเชิญครับเดี๋ยวท่านเดี๋ยวก็สัมภาษณ์ท่าน
สวยสวย ที่
ศาสตร์
สวยงาม สวยงามนะครับ เพราะว่าจริงๆนะถ้าเราใช้งบของอบตก็ ไม่ใช่น้อยในการ ทำถนนอย่างเงี้ยเพราะว่า
ยาว ยาวยาว
พื้นที่ค่อนข้างจะยาวแล้วก็สวยสวยงามมากนะครับราษฎรเขตนี้ได้ใช้ประโยชน์ในการขน
ผลผลิต
สินค้าผลผลิต
ไปขายสู่ท้องตลาด
การเกษตรไปขายตลาดครับใช่ใช่เพราะว่าถือว่าเป็นถนนที่สวยงามมากนะครับสวยงามมากเดี๋ยวพอฝนมาเนี่ยลูกรังฟูขึ้นมายิ่งจะสวยนะครับถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต้องขอขอบคุณทางนบค22ที่ท่านกรุณาได้
เป็นตัว
เมตตาให้ชาวตำบลโพตากได้ประโยชน์จากโครงการนี้นะครับรู้สึกว่า มันถ้าเราจะใช้งบของเราเนี่ย มันจะต้องใช้งบเป็นจำนวนมากที่ท่านมาทำให้ก็ถือว่า สุดยอดครับสุดยอดเป็นที่น่าประทับใจมากแล้วก็ได้ประโยชน์อย่างมากครับกับพื้นที่ครับ
ต้องกราบขอบคุณท่านพลเอกอาทิตย์แก้วดวงใหญ่ท่านรองทองคำ ดาบพิมพ์จับและข้าราชการทหาร ในสังกัดนบค22นะครับและสำนักงานภาค2กองบัญชาการทหารพัฒนานะครับกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของชุมชนของพื้นที่ตำบลโพตากของเราเพื่อจะนำผลผลิตสู่การค้าการขาย ทางตลาดอินโดจีนต่อไปครับขอบคุณครับ
ถนนคสล.ซึ่งได้รับงบประมาณอุปกิจจากกรมส่งเสริมการท้องถิ่นนะครับก็ปี6666นะครับถนนก็สวยงามนะครับประชาชนได้ใช้
หนองบัวโพตะ
ประโยชน์นะครับเส้นบ้านหนองบัวบ้านโพตากนะครับก็เป็นเส้นหนึ่งที่ประชาชนใช้เป็นเส้นทางหลักในการสัญจรไปมานะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไปถึง ประปาพระราชดำรินะครับบ้านไปบ้านโพตากนะครับก็ถือว่าถนนมีความสวยงามยังใช้ประโยชน์ได้ดีมากนะครับก็หวังใจว่าปีนี้ก็จะได้รับการสนับสนุนอุดหนุนจากกรมส่งเสริมการท้องถิ่นเราอีกนะครับในเรื่องของ
ต่อไปอาจจะเป็นเส้นรับเสด็จ
ใช่ใช่ครับเส้นนี้
อาจมาเปิดโครงการไม่รีเดี๋ยวจะไปดูตรง
ครับใช่ครับใช่ครับ ถือว่า